ตื่นมามื้อนี้เปิดหน้าต่างบ้านออกมารับบรรยากาศสดใสเนาะจ้า มื้อนี้มีแดดจ้าพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านสิแบบนี้เลยจ้า อากาศดีแฮง ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านเนาะจ้า อากาศดีแฮง สูดอากาศได้เต็มปอดคักจ้าพี่น้อง หลังจากเฮ็ดธุระเสร็จแล้วเรียบร้อย ยุก็มาอาบน้ำล้างหน้าเนาะจ้า ช่วงเช้าลงบำรุงด้วยเซรั่มชิโซะเนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดของ The Best นี่เป็นกันแดดพร้อมบำรุงเนาะจ้า บ่ต้องทาหยังหลายเลยจ้า ช่วงเช้าลงเซรั่มแล้วก็กันแดดจบเลยจ้า ผิวสองสีผิวขาวก็ใช้ได้เนาะจ้า บ่วอกบ่ลอย คุมมันได้ แปด ชั่วโมง กันน้ำกันเหงื่อ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผิวอุดตันนำจ้า สนใจก็ทักข้อความได้จ้า แล้วแล้วมื้อนี้เฮาก็สิไปกินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้า ฝรั่งน้อยกับพ่อเพิ่นย่างมาก่อนอยู่แล้วเนาะจ้า อยู่กับน้องกาวมาทีหลัง มื้อนี้ก็เป็นเมนูที่พ่อปู่แม่ย่าเฮ็ดเนาะจ้า ปู่เป็นคนเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนแม่ย่าน่ะน่าจะเฮ็ดสลัดจ้า ก็สิเป็นเส้นมักกะโรนี แล้วก็ผัดใส่เนื้อนิดนึง ผัดใส่ถั่วเขียวเนาะจ้า แล้วก็ใส่น่าจะใส่ครีมนี่ล่ะจ้า อยู่บ่ค่อยมักกินครีมพอปานใดเนาะจ้า เฮ็ดกินแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย พ่อปู่ก็แต่งห่อใส่กระปุกให้เพื่อให้ไปกินมื้อถัดไปคือเก่าจ้า กินเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮาก็กลับบ้าน พ่อปู่เอาแอปเปิลเขียวมาให้บักหลาย อยู่กับพ่อบ้านก็เลยสิพากันล้างทำความสะอาดแล้วก็สิมาอบแห้งไว้ถ้ากินเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นเครื่องอบแห้งที่เฮามีอยู่ในบ้านนะจ้าพี่น้อง มีเครื่องนี้ก็เพราะว่าอยู่ออสเตรียบ่ได้มีแสงแดดแบบบ้านเฮา จั่งบ้านเฮาก็สิแบบเอาตากแดด เอาหยังได้ เอาแนวคลุมจั่งซี้เนาะจ้า แต่ว่าอยู่นี่แตกต่างจากบ้านเฮาคือแสงแดดสิบ่หลายบ่เพียงพอเนาะจ้า เฮาก็สิเอาแอปเปิลน่ะมาล้างทำความสะอาด ก็มีแต่ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆจ้า ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สิมาซอยๆแบบนี้จ้าพี่น้อง ซอยแล้วเฮาก็สิมาใส่ตะแกรงที่เฮาจะอบเนาะจ้า เฮ็ดเป็นชิ้นพอประมาณบ่เล็กบ่ใหญ่จนเกินไปเนาะจ้า เพราะว่าเวลาอบแล้วเขาจะหดโตนิดนึง เวลาอบแล้วเฮาก็สิใส่กล่องใส่ขวดโหลไว้ถ้ากิน เวลาเวลาเฮาไปเที่ยวไปหยังก็เอาไปติดตัวไปนำเนาะจ้า เป็นสแน็คก็ได้จ้าพี่น้อง ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะจ้า แล้วแล้วมันจะมีสามชั้นแบบนี้นะจ๊ะ เฮาก็ใส่จนเต็มสามชั้นปั๊บ แล้วก็ปรับอุณหภูมิไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเนาะจ้า ใช้เวลาอบโดนเลยจ้าพี่น้อง เป็นมื้อก็มีจ้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าแอปเปิลเฮามันบางเกินไปเฮาก็ใช้เวลาบ่โดน นี่อบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงจ้าพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็สิมาเปิดแอปเปิลเฮาก็สิได้แบบนี้จ้า แอปเปิลที่เฮาอบไว้เฮาก็ไปใส่ขวดโหลไว้นะจ้าพี่น้อง เก็บไว้ได้กินโดนๆนะจ๊ะ เพราะว่าเฮามีแอปเปิลสดแล้วเฮากินบ่ทันมันก็สิเน่าขึ้นเน่าเสียซื่อๆเนาะจ้า สำหรับใครที่สนใจขนมกระยาสารทของเฮาก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ รสน้ำอ้อยใบเตยบักพร้าวอ่อนเครื่องแน่นๆเฮ็ดสดใหม่ทุกรอบนะจ๊ะ